ฮัลโหลสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับพี่เช่นเคย BEDE HD นะครับผมก็วันนี้อ่าอยู่ในช่วงแจกตัวเกมนะครับ พี่ก็อ่าได้ลง skin อ่า skin หนึ่งไว้นะครับผมเป็น skin ที่สองนะครับ ก็ไม่อยากจะลงเยอะนะครับ mod ไม่อยากจะลงเยอะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีถนนอ่า ENB นะครับผมสวยงามมากแค่นี้นะครับผมกับรถอ่ารถพี่ก็เอา จี ที อาร์ มาไว้ให้นะครับผมอ่า เอส พันนะครับ เอส พัน มันลงไม่ได้นะครับ มีปัญหานิดนึงนะนะครับผมอ่าลงแล้วลงแล้วหลุดอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่อยากจะลงให้นะครับผมน้องๆก็ไปลงเองก็ได้นะ ใครมี mod สวยๆอะไรก็ไปลงเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะพี่ไม่อยากจะลงเยอะนะครับ เดี๋ยวมันมันหลุดนะครับผม พี่ก็ลงแค่นี้นะครับผมอ่าไม่มีอะไรมากมายนะ เป็นอ่าตัวเกมที่ลื่นนะครับผมนะครับผมหกสิบ frame rate ตลอดนะครับผมพี่อัดคลิปแล้วมันเป็นแบบว่าอ่า frame rate ตกหน่อยนะจะเอาไปเล่นเปล่าๆน่าจะดีนะ น่าจะลื่นนะครับผมนะฮะแรงไหม จี ที อาร์ โคตรแรงเลยดูดิดินะครับผมถนนสวยนะ แล้วก็ ENB ก็สวยนะครับผมได้ไหมลงได้ทั้งตัวไลท์ตัวเต็มนะครับ น้องๆก็อ่าอ่า copy ตัวเกมพี่เลยนะ copy แล้วก็เอาเอาไปวางทับเลยนะครับ ใน Android Data แล้วก็วางทับเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ลงได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับผมอ่าโอเค เร็วไหมโคตรแรงเลยดิไอ้โอ้ยสวยสวยสวย โอ้โหไม่มีใครทำได้นะแบบนี้เนี่ยโคตรเท่นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม